สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีลูกเพจวันทูคาทุกคนนะครับผมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันทูคา
ค่ะ
Variety ในช่วงเจาะลึกดีลเลอร์ไปกับ วันทูคา
One two ค่ะ
วันนี้อยู่กับนายบูมวันทูคาเหมือนเดิมฮะ
แล้วน้องกุ๊กค่ะ
อายแหมต้อง
<laughs> เห็นชี้เหมือนกันไง
ต้องจิ้ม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 นะฮะวันนี้ผมกับน้องกู้ครับอยู่กันบนถนนกาญจนาภิเษกครับ
ค่ะ
ถนนที่ขึ้นชื่อว่ามีดีลเลอร์รถยนต์มือสองเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทยน้องกุ๊ก
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นี่ค่ะ J Auto
เจออโต้ เราขายเพราะสวย
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะที่นี่เขาบอกเลยว่าเขาเน้นรถบ้านรถสวย อันนี้ผมไปสืบมา
ค่ะ
นะฮะ
นอกจากนั้นค่ะที่นี่กุ๊กแนะนำพี่บูมมากเพราะว่ากุ๊กชอบมากจริงๆค่ะ
ว่า ชอบตรงไหนรถสวยเหรอ
สวยด้วยส่วนหนึ่งค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งนั่นคือเจ้าของค่ะ
ทำไมฮะ
เป็นผู้บริหารผู้หญิงที่สวยแล้วก็เก่งมากๆค่ะพี่บูม
สวยทั้งรถสวยทั้งเจ้าของว่างั้น
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหนี่จะบอกว่าธุรกิจรถยนต์มือสองเนี่ยเจ้าของที่เป็นผู้หญิงเนี่ยผมบอกเลยว่าในประเทศไทยนี้นับได้เลยนะ
ค่ะ ถูกค่ะ
โอ้โหน่าสนใจฮะว่าธุรกิจรถยนต์มือสองเนี่ยเขามีวิธีการบริหารยังไงเขามีวิ่ธีการดูรถยังไง
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
นะฮะแล้วเขามีวิธีการที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าที่มาซื้อยังไง
ค่ะ
ชักอยากรู้ละเดี๋ยวเราไปตามความรู้จักกับพี่สาวท่านนี้เลยดีกว่าเนาะ
ไปเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยดีกว่าโอเคครับทุกเพจทุกคนฮะตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่กับผู้บริหารของ J Auto เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสาวมั่นสาวเก่งท่านนี้ครับนะฮะนี่พี่เจี๊ยบนะครับผมเป็นผู้บริหารของ
ค่ะ
J Auto เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เจี๊ยบถามก่อนเลย
ค่ะ
ในมุมที่เป็นผู้หญิง
ค่ะ
เราทำธุรกิจนี้มาเนี่ย
ค่ะ
กี่ปีแล้วพี่
ค่ะ เฉพาะเต็นท์เจออโต้นี่นะคะ สิบห้า ปีแต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับรถยนต์นี่พี่ทำมา
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ทำงานอยู่ในวงการยานยนต์คือ
ยี่สิบห้า ปี
ยี่สิบห้า
โหนี่พอๆ
อย่า
ปี
อายุพี่เลยนะเนี่ย
อย่าอย่าถามอายุพี่นะ
เห็นพี่เจี๊ยบอะขายรถป้ายแดงมาก่อนเนาะเห็นเสน่ห์อะไรคะในรถมือสองถึงมาอยู่ในวงการนี้
ค่ะ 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 ก็ต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างชอบนะคะ แล้วก็รถคันแรกที่พี่เจี๊ยบซื้อเองก็เป็นรถมือสองเนาะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ แล้วก็เห็นว่ามันคุ้มค่านะคะคือการซื้อรถมือสองเนี่ยบางทีเขาเรียกว่าส่วนต่างขาดทุนมันน้อยกว่าป้ายแดง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราถ้าเกิดซื้อป้ายแดงมาออกรถวันแรกถ้าเราขายหายไปแล้ว
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
รถมือสองนี่จะหายค่อนข้างน้อยเพราะถือว่ามือแรกเขาขาดทุนให้เราแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พวกชุดแต่งออปชั่นต่างๆนี่มันเหมือนมันผลไปพลอยได้ค่ะตรงนั้น
อ๋อ
รถมือหนึ่งกับรถมือสองอ่ะพี่ทำมาทั้งสองวงการละ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันไหนขายยากขายง่ายนะ
เอ่อรถมือสองขายยากกว่า
ขายยากกว่า
ถูกต้อง เพราะอะไรรู้ใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
เพราะรถป้ายแดงมันไม่มีใครเคยใช้มาก่อน รถมือสองขายความไว้วางใจกัน
อืม ค่ะ
ครับอืมคือจะบอกว่าปัจจัยของราคารถมือสองเนี่ยมันมีเยอะมากกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเออทั้ง
ใช่ใช่
สภาพทั้งปีทั้งสีทั้งเลขไมล์อะไรพวกนี้ถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่เจ๊บริหาร J Auto อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีปัญหาหรือว่าเจอเจอปัญหาอะไรที่แบบเอ้ย ดูรถเป็นเหรอประสบการณ์แค่นี้จะดูรถแม่นเหรออะไรอย่างเงี้ยเคยเจอบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ มีมีมีค่ะ แรกๆก็อาจจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์อ่า
ค่ะ
เครื่องยนต์นะ แต่ด้วยความที่ทำมานานแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ฟังเสียงสตาร์ทนี่ก็รู้เรื่องแล้วค่ะ
โอ้ ต้องขอเนื้อขอตัวค่ะหนูแบตหมดไวมากรถ
ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้อะไรอย่างไงละอ่า
ไอ้ไอ้ที่เขาแบบเดินเดินเคาะเคาะเคาะตัวถังอันนี้อันนี้พี่เจี๊ยบเคาะเป็นไหมฮะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้สสบายแล้วค่ะอันเนี้ย
สบาย
ไม่ต้องดึงกระดูกงูไม่ต้องดูตะเข็บมาดูแล้วดู
เออ
อ่าน็อตฝาเอ่อข้างประตูรู้แล้วว่าถ้าไม่เคยแกะไม่ต้องไปแกะดูแล้ว
เออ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 
ประมาณนั้นแล้วคือ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องดูเม็ดอาร์คแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่
ตอนนี้ในสต็อกมีอยู่ประมาณกี่คันครับพี่
ประมาณยี่สิบคันค่ะ
ทำไมน้อยจังคือผมกำลังคิดอยู่ว่าเพราะว่า
ค่ะ
dealer ที่ผมไปที่อื่นเนี่ยมี
ค่ะ
ห้าหกสิบคันบวกนะ
ค่ะ
อืม
ทำไมที่นี่ถึงสต็อกเล็กฮะ
ค่ะก็คือพี่เจี๊ยบเน้นซื้อรถบ้านค่อนข้างหาซื้อรถยากนะตอนนี้นะ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
คะชั่วโมงนี้นะพี่เจี๊ยบไม่ได้เดินเข้าลานประมูลต้องขอโทษด้วยนะคะเน้นซื้อรถบ้านแล้วก็ไมล์น้อยนะคะแล้วก็มือเดียวเน้น
ครับ
อืม
สภาพคือเดิมๆกริบๆเลยมันก็เลยค่อนข้างจะหายากนิดนึง
อืม
ฝากคุณบูมหารถให้พี่ด้วยแล้วกัน
อ๋อ
โอ้โห
อ่าโอเคครับบอกกล้องเลยฮะ
ฝากด้วยนะคะถ้าใครมีรถสวยนะคะติดต่อ
ครับ
ค่ะ
เจี๊ยบมาเลยเจี๊ยบรถซื้อสู้ราคาค่ะ
โอ้
อ่ารถสวยรถบ้าน
สู้ราคาค่ะ
สภาพดีๆมาขายที่นี่เลยนะ
ได้เลยค่ะถูกต้องค่ะ
นะกำลังตามหาอยู่
ค่ะ
แล้วรถ segment ไหนคะที่ขายดีมากๆเลย
ค่ะก็ที่ขายดีตลอดกาลจะเป็นรถพวกกระบะนะคะพวกเชิงพาณิชย์เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์สี่ประตูแคปอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ตัวพี่เจฟเองใช้รถอะไรครับพี่
Honda Freed ค่ะ
Honda Freed
ค่ะ
รถครอบครัว
ใช่ค่ะใช่
เออเออเออพอพอเวลาพอเริ่มมีครอบครัวนะมีมีแบบมีมีลูกมีอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
กลายว่ารถพวกนี้นี่แบบว่าเป็นรถมหาชนนะ
ขนขนของได้เยอะด้วยค่ะ
อ๋อ
ปกติก็ใช้ได้ทุกยี่ห้อไม่ได้ติดแต่ว่าชอบตรงนี้ตรงที่ว่ามันมันเป็นรถครอบครัวหนึ่งแล้วมันก็ประหยัดน้ำมันด้วย Honda Freed ค่ะ
อ่าฮะผม
มันเป็นรถเจ็ดที่นั่งและประตูสไลด์ซ้ายขวาไฟฟ้าค่ะ
ครับผม นะฮะถามเลยแล้วกันช่วงโควิดเป็นไงบ้างพี่เจี๊ยบกระทบหนักไหมเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ก็ค่อนข้างกระทบนะค่ะและการตลาดก็เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนหน้าไปเลย
ค่ะ
อืม
เดิมจะเป็นการตลาดแบบออฟไลน์
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมคะออฟไลน์ก็คือพี่เจี๊ยบเป็นต้องบอกว่าเป็นเซลล์ตั้งแต่ว่ารุ่นเก่าดึกดำบรรพ์ก็คือฉันมั่นใจในสินค้าฉันคุณต้องมาดูหน้าร้านสิ
อืม ค่ะ
รถฉันสวยคุณต้องมา
อ่า
แต่พอโควิดเข้ามาคนกลัวคนไม่เริ่มเริ่มไม่เข้ามากันแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
การตลาดเริ่มเปลี่ยนไปเป็นออนไลน์ค่ะเพราะ
อืม อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยพี่เจก็ต้องทำหนึ่งก็ต้องออกมาทำการตลาดออนไลน์ออกมาไลฟ์สดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ออกมาสร้างความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็ให้ วันทูคาร์ Inspection เข้ามาด้วยอ่า
อืม
อืมนะฮะ
เหมือนสร้างตัวตนให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นทำให้คนไว้วางใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
อืม
แล้วในของตลาดออนไลน์พี่เจี๊ยบทำอะไรบ้างอะคะ
ทุกทุกทุกที่
ทุกอย่างเลยทุกแพลตฟอร์ม
ใช่ถูกต้องค่ะใช่ทั้ง Facebook YouTube TikTok คือจะต้องเดินเข้าไปทำหมดทุกทุกอย่างค่ะใช่เพื่อ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าเนี่ยอยู่หน้าโทรศัพท์
ค่ะ
ค่ะเขาขายอย่างเดียวเนาะขายอย่างเดียวอ่า
ครับ เออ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 
ทำยังไงจะให้เขาซื้อรถกับเรานั่นแหละคือโจทย์ที่สำคัญ
ครับ ครับผมมีมีมีออกไปเต้นใน
ค่ะ
TikTok ไหมพี่เจี๊ยบ
เอ่อก็
<laughs> เต้นกับรถออกมาจากรถ
อยาก
กำลังจะกำลังกำลัง
มี plan อยู่ค่ะ
อยากเห็นอยู่ฮะ <laughs> ผมว่าน่าจะขายได้ดีเลยล่ะ
อ่าอ่าเขาก็อยากดูแบบของแปลกก็เชิญเนาะ ค่ะ
ผู้ประกอบการถ้าไม่ปรับตัวเนี่ยหลายๆคนอาจจะแย่นะ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ก็ดีนะพี่เจี๊ยบถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ปรับตัว
ใช่ค่ะ
ได้อย่างรวดเร็วยุคก่อนเนี่ยคือขายคุณภาพสินค้าเธอมา
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ดูแล้วกันแต่ยุคนี้กลายเป็นว่าต้องขายหน้าเจ้าของขายแบรนด์ตัวเองว่าอ๋อ
ค่ะ ใช่ ใช่
J Auto ไปเลยของดี
personal branding แล้วตอนนี้ค่ะ
กลายว่าต้องขายขายแบรนด์ไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยุคนี้มันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับผมพูดถึงอ่ะกลับมาเรื่องรถกันบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรื่องการเช็คสภาพรถเนี่ยตัวพี่เองตอนนี้ทุกวันนี้โปรแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ว่าคนอื่นเนี่ยมองมายังเห็นว่าพี่เป็นผู้หญิงอยู่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เคยมีแบบว่าประสบการณ์การขายรถหรือไปทำอะไรเรื่องรถไหมแล้วผู้ชายมองว่าอุ้ยเป็นผู้หญิงจะรู้เรื่องอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเจอนะ
ยังไม่เคยเจอใช่ไหม
พี่เจี๊ยบมองว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ชายผู้หญิงนี่เทียบเทียบเท่ากันแล้วนะความสามารถเก่งเหมือนเหมือนกันผู้หญิงเก่งๆเยอะแยะนะคะ
โอ้ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
<laughs>
ครับผม
ค่ะ
พี่เจี๊ยบฮะ
ค่ะ
ถามนิดนึงอันนี้ส่วนตัวคือผมเป็นสายมูนะกลุ่มเข้ามาในโชว์รูมพี่เนี่ยเข้ามาในออฟฟิศเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
โอ้โหเยอะมากนะทั้งพระทั้งทั้งเทพสายจีนเทพสายฮินดูกษัตริย์โอ้โหยันกุมงกุมารเยอะเยอะหมดนึกว่าเทวาลัยคืออันนี้พี่นี่แบบว่าบูชาไว้เพื่อการค้าการขายอะไรอย่างนี้เลยป่ะฮะ
ค่ะ ค่ะ รวมรวมเทพ รวมเทพค่ะ ค่ะ ส่วนหนึ่งบูชาด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งเก็บจากรถเก่าที่ลูกค้าเขาเอามาขายแล้วเขาไม่เก็บ
โอ้
พี่เจี๊ยบก็เก็บไว้หมดเลยพระเพอเก็บในในกล่องพระนั้นเรียกว่าเป็นลังๆเลย
อ๋อคือ อ๋อโอเคโอเครถก็เข้ามาขายบางทีก็จะชอบมีพระอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นองค์เป็นอะไรพี่เจี๊ยบเก็บหมดค่ะ
ตรงที่บังแดดนะห้อยอะไรอย่างงี้ โอ้เก็บหมดเลย
ค่ะ ใช่
นะฮะโอ้โหขนาดพระนี่ยังเก็บเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ผีก็เก็บนะคะ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวนะคะพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงนะคะ
มันมีมันมีอยู่ลูกค้าอยู่เคสหนึ่งอยู่คันหนึ่งนะอันนั้นเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่แปลกมากนะคะ
ค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งลูกค้าโทรมาหาพี่เจี๊ยบว่ารถคันเนี้ยลูกค้าคนนั้นคือลูกค้าที่เขาขายรถ
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้ขายกับพี่เจี๊ยบโดยตรงเขาขายผ่านนายหน้ามา
ค่ะ
แล้วเขาไปตามอ่าที่ขนส่งนะคะไปเช็คได้ว่าจ้าอ่าคนเนี้ยเป็นคนไปซื้อรถเข้ามาเขาเลยโทรมาว่าเขาจะขอซื้อรถพี่เจี๊ยบคืน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
พี่อ่าเขาจะขอซื้อคืน แต่รถคันนั้นเผอิญก็ขายต่อไปแล้ว
อืม
เลยเลยถามว่าทำไมถึงจะมาขอซื้อรถคืนเพราะอะไรเขาบอกว่าเออพ่อเขานะคะป้าป๊าอันนี้ผู้หญิงโทรมานะบอกว่าเออเขาฝันถึงอาม่าเมียเขานะ
อ๋อ
ค่ะ
คะอาม่าเขาฝันว่าเออทำไมลื้อเนี่ยพาอัวขับรถวนวนวนอยู่นั่นแหละไม่พากลับบ้านสักที
โอ้
อืม
ค่ะค่ะแล้วพี่ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือเออโทษนะคะอาม่าเคยเสียชีวิตอ่าหัวใจวายตายใน
โอ้
อ๋อ
รถคันนั้นนะคะ
อุ้ย
แล้วคันนี้เนี่ยพ่อก็เพิ่งรู้ว่าลูกเอารถมาขายก็เลยอยากจะมาขออัญเชิญวิญญาณกลับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
กลับบ้านนะคะพี่เจก็เลยโอเคเดี๋ยวจะติดต่อลูกค้าที่ซื้อรถไปให้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นชาวเขมร
อืม
อ่าค้าขายอยู่ที่อารันแล้วก็สายสองนะคะ
ค่ะ
ก็คือเขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าตั้งแต่เขาได้รถคันนี้มา
บอกว่า เออ
เขารวยมากเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมค่ะเขาไม่ยอมให้อาม่าลงจากรถค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเค เจ้าของเดิมอาม่าของเจ้าของเดิมเนี่ยเสียชีวิตในรถคันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ขายรถคันนี้ต่อ เจ้าของใหม่คนเขมรเอาไปใช้แล้วเฮงมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ไม่
คราวนี้เจ้าของเดิมจะซื้อคืน
ไม่ให้
ค่ะ
เจ้าของใหม่ไม่ขายคืน
ไม่ยอมให้ราคาจากซื้อไปห้าแสนซื้อหกแสนยังไม่ยอมเลยบอกตั้งแต่ได้รถคันนี้มาเฮงมากแล้วไม่ยอมให้เชิญอีกอย่างอาม่ากลับบ้านด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวนะ คุณไม่ขายรถคืนให้เขา คุณยังไม่คืนอาม่าเขาด้วยเหรอ
ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงค่ะ
โหดร้ายอ่ะ
เรื่องจริง
นิสัยอ่ะ
<laughs> เอามาถึงได้บอกไงขับรถพาไปไหนวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเคสนั้นก็เลยแบบโอ้พี่เจ๊เลยว่าให้เขาอะไปคุยกันเองนะคะไปคุยกันเองแล้วให้เบอร์ไปคุยกันเอง
โอ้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  เลยไม่รู้ว่าจบเป็นยังไงเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ที่รู้ๆว่าเขมรไม่ยอม
โอ้โห
โอ้โห
เขารวยเพราะเฮงมากเขาได้รถคันนั้นไปก็เรียกว่าเฮงนะรถ
โอ้โห
อ่ะ
คันนั้นไม่ได้มีอุบัติเหตุใดๆนะคะคืออาม่าเหมือนว่าเสียชีวิตระหว่างการเดินทางไปโรงพยาบาลอ่า
ครับครับ อ๋อรถ
อ๋อ
ค่ะ
คนแก่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห นี่ซื้อรถที่นี่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห สุดจริงๆนะฮะ มีเรื่องเล่า มี story ด้วยนะฮะ อันนี้ไปเล่าลง
ค่ะ
The Ghost ได้นะ
อันนี้
นะ
ต้องบอกว่าไปเสริมความปังความเฮงได้
อันนี้ก็ ค่ะ
เออ
ค่ะค่ะ
แล้วรถซื้อรถที่เนี่ย ที่ J Auto เนี่ย นอกจากแถมอาม่าแล้วเนี่ย <laughs> เราเรามีเรามีแถม
ไม่ได้แถมทุกคันนะคุณบูม
โอเค
ค่ะที่เต็นท์พี่เจี๊ยบเนี่ยให้ใช้เงินออกรถแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โห
เก้าเก้าเก้า
ถูกต้องพี่เจี๊ยบแถมปหนึ่งให้นะคะถ้าเป็นรถราคาสี่แสนอัพ
ค่ะ ค่ะ
นะคะตั้งแต่สองแสนสามแสนเนี่ยสองบวก
อืม
ค่ะคือทุกคันเนี่ยฟรีค่าใช้จ่ายให้
ครับผม
ค่ะอันนี้จะขอเล่า story นิดนึงว่าเดิมเนี่ยพี่เจี๊ยบเป็นเซลล์เนาะเซลล์
โอ้โห ว่า ครับ
ค่ะ
เซลล์ขายป้ายแดงมาแล้วรถคันแรกก็ซื้อรถมือสอง
ค่ะ
ค่ะเรามองว่าลูกค้าเนี่ยที่มาซื้อรถมือสองคันแรกบางคนเนี่ย
อืม
รายได้เขาน้อย
เออเออ
อ่า
อ่ะพี่เจี๊ยบเคยเป็นเคยเป็นคนคนนั้น
ค่ะ
แล้วซื้อรถมาแล้วแอร์เสีย
อืม
ครับ
มัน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 ค่าใช้จ่ายมันเยอะมากนะคะพี่เจี๊ยบก็เลยมีรับประกันรถให้ทุกคันจะปีเก่าปีใหม่นะรับประกันให้หกเดือนหมื่นกิโลถ้ารถไม่เกินห้าปีเนี่ยพี่เจี๊ยบรับให้หนึ่งปีสองหมื่นกิโลเลยนะคะตรงนี้ให้สบายใจได้
อืมอืม ครับ อืม อ๋อ นะ
ค่ะ
อ่า หลายๆท่านอย่างในลูกเพจของเราค่ะ อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พี่เจี๊ยบมีช่องทางการส่งหรือว่าอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะเรามีไฟแนนซ์บริการจัดให้ทั่วประเทศนะไม่ว่าท่านจะอยู่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรามีบริการถึงบ้านท่านเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ส่งรถฟรีด้วยส่งรถฟรีด้วยค่ะถึงบ้านท่านเลยพี่เจี๊ยบไม่ได้เน้นว่าลูกค้าจะต้องมาจองก่อนนะถึงจะส่งไฟแนนซ์ไปให้
โอ้ ค่ะ
ส่วนใหญ่เลยถ้าลูกค้าเคยซื้อกับพี่จะรู้เลยว่าพี่จะส่งส่งไฟแนนซ์ไปก่อน
อืม
ผ่านแล้วค่อยโอนจองมาแล้วพี่ก็จัดส่งรถให้นะคะบางคันขับให้บางคันส่งเทรลเลอร์ให้ค่ะทั่วประเทศไปส่งมาค่ะ
อ่า อ๋อ อืม โอ้โหเรียกได้ว่า service สุดๆ จริงๆนะครับผมไม่ว่าจะอยู่
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ส่วนไหนของประเทศไทยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะออกรถกับ J Auto ได้นะครับผมนะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ครับผม มีอะไรอยากจะฝากถึงลูกเพจวันทูคาร์หน่อยไหมฮะ เชิญเลยครับ
ค่ะ ก็ของเต็นท์เรานะคะมี วันทูคา Inspection เนาะเข้ามาค่ะเเรารู้ค่ะว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพบางทีเจ้าของเต็นท์พูดเนี่ยความน่าเชื่อถือเรายังไม่เคยรู้จักกันอาจจะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ยังไม่เชื่อถือกันเจี๊ยบให้บริษัทใหญ่ๆอย่างวันทูคานะคะเข้ามาเป็นตัวกลางในการตรวจสภาพนะคะให้คุณลูกค้านะมั่นใจในสินค้าของเราได้นะคะก็ให้รู้ว่าซื้อรถที่นี่สบายใจหายห่วงได้ค่ะ
ค่ะ
อือหือ
โอเคเจ Auto เราอยู่ที่ถนนกาญจนานะคะ
แล้วก็ ค่ะ อ่าค่ะ
<laughs> แล้วก็สามารถติดต่อได้ทางช่อง Facebook นะคะ
ค่ะ
YouTube นะคะ แล้วก็ Line ติดต่อได้เลยก็คือ J Auto ค่ะ ชื่อเดียวกันหมดค่ะ
เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยเลยนะคะ
ค่ะ
ครับผมขึ้นให้ได้ตามหน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมช่องทางการติดต่อนะฮะอยากจะติดต่อช่องทางไหนนะครับจัดไปเลยฮะรับรองได้ว่ารถดีมีคุณภาพทุกคันแน่นอน
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ เล็กพริกขี้หนูค่ะเออ
ครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆนะสำหรับข้อมูลดีๆนะครับผมโอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครั
ะ
บ